ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาดอนเจดีย์ในสังกัดสำนักงานธกสจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ สังกัดกระทรวงการคลัง ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในภาคการเกษตร ธกสสาขาดอนเจดีย์เป็นอาคารสำนักงานทรงทวีศักดิ์ ด้านหน้าอาคารมีป้ายสัญลักษณ์ธนาคารที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ตั้งอยู่บริเวณด้านข้างพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ เลขที่ หนึ่งหกเจ็ดห้า หมู่ ห้า ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี สามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งของสาขาผ่าน Google Maps ปัจจุบันบริหารงานโดย นายอดิศักดิ์ เรืองวงศ์ ตำแหน่งผู้จัดการสาขาดอนเจดีย์ มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานจำนวน สิบหก คน แบ่งตามสายงานประกอบด้วย สายงานพัฒนาธุรกิจ สายงานการเงินและการธนาคาร และสายงานกลยุทธ์ มีพื้นที่เขตรับผิดชอบจำนวน ห้า ตำบล คือ ตำบลดอนเจดีย์ ตำบลหนองสาหร่าย ตำบลทะเลบก ตำบลไร่รถ และตำบลสักกระโจม มีระบบขนส่งสาธารณะที่สะดวก มีรถตู้โดยสารประจำทาง รถมินิบัสประจำทาง และรถจักรยานยนต์รับจ้าง โดยธนาคารมีเบอร์โทรติดต่อรถโดยสารเพื่อให้บริการลูกค้าที่ไม่มีรถส่วนตัว โดยลูกค้าของธนาคารส่วนใหญ่จะใช้รถยนต์ รถจักรยานยนต์ส่วนตัวในการเดินทางมาใช้บริการ ธนาคารมีการจัดสรรพื้นที่ด้านข้าง เป็นพื้นที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และมีที่จอดรถสำหรับบุคคลพิเศษ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คอยอำนวยความสะดวก ให้คำแนะนำเบื้องต้น และดูแลการจราจรให้กับผู้มาใช้บริการ ภายนอกมีการจัดพื้นที่สีเขียวและมุมพักผ่อน และธนาคารได้กำหนดให้เป็นพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงมีการจัดการขยะภายในสำนักงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำป้ายบอกทิศทางเพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงจุดบริการได้อย่างสะดวก มีการติดป้ายจุดบริการมาตรฐานการให้บริการด้านต่างๆ ซึ่งแสดงระยะเวลาการให้บริการที่ชัดเจน ติดตั้งในพื้นที่บริการที่สามารถมองเห็นได้ มีการจัดทำป้ายผังงาน บอกลำดับขั้นตอนการติดต่อใช้บริการให้แก่ลูกค้า มีช่องทางบริการและที่นั่งสำรองสำหรับบุคคลพิเศษไว้บริการ มีจุดบริการรถเข็นและมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการเปิดประตู ให้ผู้พิการ ผู้สูงอายุเพื่ออำนวยความสะดวก มีห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ ภายในจัดให้มีราวจับและมีสัญญาณเสียงกรณีลูกค้าขอความช่วยเหลือ ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย เช่น พื้นที่ต่างระดับ ได้มีการติดตั้งแถบเตือนให้ระมัดระวัง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้บริการ ธกส สาขาดอนเจดีย์ มีงานบริการครอบคลุมประเภทงานดังนี้ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน งานด้านการรับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน งานตามนโยบายรัฐ โดยธกส สาขาดอนเจดีย์ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ โดยเปิดให้บริการด้านการเงินการธนาคารตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที และในด้านสินเชื่อตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เปิดให้บริการอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักเที่ยง มีระบบคิวเพื่อจัดลำดับการให้บริการก่อนหลังอย่างเป็นธรรม ภายในมีพื้นที่การให้บริการอย่างเหมาะสม และมีการจัดที่นั่งเพียงพอต่อผู้มารับบริการ มีระบบไฟฟ้าส่องสว่างอย่างเพียงพอ ธกส สาขาดอนเจดีย์มีการสำรวจความพึงพอใจในการรับบริการของลูกค้า ในรูปแบบที่ง่ายและสะดวก มีการจัดเก็บข้อมูลผ่านการสแกน คิว อาร์ Code และกล่องประเมินความพึงพอใจณจุดบริการ และนำผลมาประชาสัมพันธ์ที่ผังองค์กรพนักงาน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้พนักงาน และธนาคารกำหนดให้มีระบบงานคุณภาพธกส เพื่อสำรวจความต้องการ ความคาดหวังของลูกค้า เพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาการทำงานและบริการ ทำให้เกิดคุณภาพและเป็นมาตรฐานทั่วทั้งองค์กร มีการจัดเก็บข้อมูลผ่านการสแกน คิว อาร์ Code และกล่องประเมิน สำรวจจากประชากรที่เป็นลูกค้าตามสูตรทาโร่ยามาเน่ โดยประเมินเป็นรายไตรมาสอย่างน้อยไตรมาสละ ห้าสิบ ราย ซึ่งผลสำรวจเป็นที่น่าพอใจแก่ผู้มาใช้บริการ โดยสาขาได้นำความต้องการและความคาดหวังของลูกค้าเข้าที่ประชุม และนำมาปรับปรุงแก้ไข โดยมีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้มารับบริการ เช่น บริการน้ำดื่ม แว่นตา สายชาร์จแบตเตอรี่ บริการโทรศัพท์สำหรับผู้พิการ บริการนอกสถานที่ เป็นต้น ธนาคารมีคู่มือสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุม ถูกต้อง ทันสมัย และมีการทบทวนปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ธกส มุ่งมั่นพัฒนาช่องทางการให้บริการอย่างต่อเนื่อง ทั้งช่องทางออนไลน์ การให้บริการที่สาขา และการให้บริการเชิงรุกนอกสถานที่ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ให้สามารถเข้าถึงบริการได้สะดวกและรวดเร็ว BAAC Mobile แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้การทำธุรกรรมทางการเงินเป็นเรื่องง่าย ปลอดภัย สะดวกรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่น โอนเงิน ชำระบิล ตรวจเครดิตบูโร ขอสเตทเมนต์ โดยไม่ต้องกรอกเอกสาร ให้บริการแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ BAAC Life Online วางแผนคุ้มครองและสร้างวินัยในการออมเงินด้วยเงินฝากสงเคราะห์ชีวิต การเปิดบัญชีเงินฝากบนเครื่องคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต เพื่อยกระดับการเปิดบัญชีเงินฝากจากแบบกระดาษเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ มีการบริการ เอ คิว จองคิวออนไลน์ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเข้าใช้บริการ มีบริการ Banking Agent เป็นช่องทางการให้บริการผ่านตัวแทนธนาคาร เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการ บริการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกผ่าน BAAC Family BAAC เอส เอ็ม เอส Alert และแอปพลิเคชันน้องหอมจัง มีเครื่องถอนเงินอัตโนมัติ และเครื่องปรับสมุดอัตโนมัติให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีช่องทางการให้บริการนอกสถานที่ทางด้านสินเชื่อและด้านการเงิน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า โดยลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่ธนาคาร ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง จากการพัฒนาช่องทางการให้บริการอย่างต่อเนื่อง พบว่ามีจำนวนผู้ใช้บริการช่องทางออนไลน์เพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การรับฟังเสียงข้อร้องเรียน รับเรื่องราวร้องทุกข์ และการให้คำปรึกษาหลากหลายช่องทาง ทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ และมีการกำหนดระยะเวลามาตรฐานในการดำเนินการรับฟัง และบริหารจัดการเสียงของลูกค้า เพื่อติดตามความคืบหน้า การยุติเรื่อง และการตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างทันท่วงทีทุกช่องทาง รวมทั้งมีระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน ตลอดจนมีการพัฒนาและดูแลระบบ คอลเซ็นเตอร์ พร้อมกำหนดมาตรฐานและพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เช่น มีระบบใช้สำหรับการบันทึกข้อมูลและประวัติการติดต่อของผู้ใช้บริการ มีระบบ Knowledge Base ที่ใช้สำหรับรวบรวมแหล่งข้อมูลของธนาคารสำหรับพนักงาน คอลเซ็นเตอร์ เพื่อให้พนักงานที่ให้บริการใช้สำหรับตอบคำถามและแก้ไขปัญหาให้กับผู้ใช้บริการได้ มีการฝึกอบรม พัฒนาทักษะความรู้ เพื่อยกระดับการให้บริการลูกค้า มีบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยการใช้งานผ่านระบบต่างๆที่หลากหลาย เช่น ระบบตรวจประเมินที่ดินด้วยสารสนเทศภูมิศาสตร์ ระบบโครงการตามนโยบายรัฐเชื่อมโยงกับสำนักงานเกษตร ระบบลงทะเบียนพร้อมเพย์สำหรับตรวจสอบข้อมูลเชื่อมโยงกับธนาคารอื่นๆ แอปพลิเคชันมะลิซ้อนสำหรับโครงการสนับสนุนข้าวบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เชื่อมโยงกับสำนักงานเกษตร ตรวจสอบเงินช่วยเหลือและการเคลมประกันภัย มีการเชื่อมโยงข้อมูลจากบริษัท ข้อมูลเครดิตแห่งชาติ มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center ศูนย์บริการประชาชน สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ระบบ BAAC Information เชื่อมโยงกับระบบข้อมูลจากกรมการปกครอง ผ่านการใช้บัตรประจำตัวประชาชน ในการฝาก ถอน ชำระบิล เกี่ยวกับเช็ค ตลอดจนถึงการบันทึกหนังสือให้ความยินยอมในการเก็บรวบรวม ใช้ และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลผ่านระบบ Smart Information ธกส สาขาดอนเจดีย์ มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ และฝึกซ้อมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ธกส สาขาดอนเจดีย์ ยังมุ่งมั่นเป็นองค์กรที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น การมอบน้ำดื่ม กิจกรรมจิตอาสา การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของส่วนงานราชการ สร้างความสัมพันธ์กับชุมชนในพื้นที่เป็นต้น ธนาคารมีกระบวนการกำกับดูแลนโยบาย การป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และความเสี่ยงด้านภัยคุกคามไซเบอร์ ที่สามารถระบุความเสี่ยง ป้องกัน ตรวจสอบ รับมือ กู้ระบบคืนสู่สภาวะปกติ และสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง มีแผนการกำกับดูแลป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และความเสี่ยงด้านภัยคุกคามไซเบอร์ และปฏิบัติตามแผนอย่างเคร่งครัด โดยธกส มีหน่วยงานดูแลด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ เพื่อดูแลงานดังกล่าวโดยเฉพาะ และธนาคารได้รับรางวัล Best Performance Award ประเภทหน่วยงานที่มีความก้าวหน้าด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธกสสาขาดอนเจดีย์มีความพร้อมและมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานด้านการบริการ ให้มีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย เกิดความประทับใจ พึงพอใจ และพัฒนาไปสู่ศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ Government Easy Contact Center GECC